การ ที่ว่ามาปฏิบัติทั้งเบิดก็มีจุดมุ่งหมายเดียวก็คือพระนิพพานเท่านั้นแหละที่พวกเฮามีอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าอย่าเคร่งอย่าเครียด อย่าอยากจนเกินไปจนว่าตั้งหวังไว้มุ่งมั่นไว้ จนถึงขั้นเป็นความยึดมั่นถือมั่นอย่างหนึ่ง เนี่ยซ้อนกันเด้ เป็นทิฏฐุปาทานซ้อนกัน ในขณะที่ปฏิบัติในนั้นก็คือเฮาตั้งหวังไว้แล้วว่าชาตินี้ขอเป็นชาติสุดท้าย ขอถึงซึ่งพระนิพพานในชาติสุดท้ายนั่นแหละแล้วก็วางไว้แบบนี้ <coughs> บ่แม่นว่าอยากได้จนว่าสูนขึ้นมาอยากได้จนเครียดก็มีเด้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เข้าเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของโลกแล้ว คือคนเครียดกันนั่นแหละกูเบื่อมึงเด้เบื่อตืบเฮือนต่ำๆๆไปนั่น มันเบื่อบ่ได้ดังใจเด้ มันเป็นแนวนั้นมันสูนให้กันเด้นั่น อันนั้นคนกูหนีไปบวชแมงซะบ่วะ นั่นมันสูนอันนั้นมันบ่แม่นมันกระทบกระแทกกระทั่งกันอันนั้น มันเลยเกิดจากของซ้ำโมโหนั่นล่ะ แม้กระทั่งว่าการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานก็คือกัน หวังไว้ว่าสิสงบในฌานขั้นนั้นขั้นนี้ก็ตามหวังไว้ว่าสิได้เห็นนั่นเห็นนี่ก็ตาม ถ้าหวังแล้วก็ทำด้วยความอยาก ความอยากแบบโลกๆนั่นแหละมันสิสูนซ้ำเด้มันสิโมโหให้เจ้าของเด้ เห็นเขาเว้ากันเรื่องนิมิตเห็นเขาเว้ากันเรื่องฌานนั่นหรือเห็นเขาพูดกันเรื่องอันนั้นหลายๆอย่างนั่นแหละ มันสิกูต้องได้กูต้องเป็นนั่นเอาไปมาความอยากตัวนี้ เลยเฮ็ดให้เจ้าของเครียดซ้ำ เครียดนั่นแหละ ค่อยๆเฮ็ดไปค่อยๆเพิ่มไป บ่แม่นไปหวังจนถึงกับเครียดดอก บางคนมาผมจะไปนิพพานซั่นเอ้ามึงผิดกันกับเมียมาติจังซี่ก็มีเด้ นิพพานจังได๋มึงก็ต้องละความโกรธความบ่พอใจจากเมียมึงก่อนว่ะ <laughs> ผู้หญิงก็คือกัน บ่แม่นมึงเถียงกับผัวมาบ่วะ เนาะ อีแหลม <laughs> อีปลาลด เปลี่ยนฉายาใหม่ดีบ่ดอก อีหนูย่วง <laughs> นั่นแหละ ถ้าอยากไปนิพพานนั่นน่ะ ก็ต้องเฝ้าสังเกตความรู้สึกของเจ้าของเองที่ มันบ่พอใจกับสิ่งใดโมโหกับสิ่งใด หาผู้อยู่เบื้องหลังของมัน ที่เฮ็ดให้เจ้าของกังวลและเร่าร้อนโมโหนั่นน่ะ แล้วก็คลายตัวนั้นต่างหากล่ะ เห็นโทษของมันติ <coughs> เห็นโทษของมัน เมื่อเห็นโทษในความโกรธในความบ่พอใจคับแค้นใจหยังต่างๆนั่นน่ะ เมื่อเห็นโทษแล้วมันก็คลายลงเองในการเห็นโทษ <coughs> หลายๆ อย่างที่ทุกคนบ่เข้าใจ เวลาใดก็ตามที่เฮาโกรธเกลียดเคียดแค้นเนี่ย หวังทำลายบุคคลผู้อื่นให้เสียชีวิตและทรัพย์สิน หรือบ่ยอมอภัยให้เขา ก็คือบ่อภัยให้เจ้าของเองนั่นแหละ การอภัยให้ผู้อื่นได้ ก็คือการอภัยให้ตัวเองเด้ บ่แม่นว่าเขาสิต้องได้รับโทษแบบนั้นแบบ เจ้าของที่กำลังเป็นโทษ เวลาโกรธเกลียดบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งก็ซ่าง กูซังมึงเข้ากระดูกดำ เขาว่าเด้ บ่ไปเผามึงนะ เจ้าของเด้กำลังรับไฟนรกอยู่ในหัวใจของเจ้าของเอง หรือหลายๆ อย่างที่ทุกคนส่วนมากอะ คืออยากได้ดังใจในลักษณะว่า คนที่มีเจ้ากรรมนายเวรมาตามจั่งซี้ ถ้ามาดีๆ กูจั่งสิอุทิศบุญให้มึง อยากให้เขายอม อยากให้เขายอมศิโรราบให้เจ้าของเอง จั่งสิอุทิศบุญให้เด้ ตั้งแต่มันเจ้าของเองนั่นกำลังเครียด กำลังแค้น เจ้าของกำลังทำโทษทำลายตัวเองเด้นั่น บ่แม่นเด้ว่า เวลากันเจ้าของอยากไปทำลายผู้อื่น เจ้าของก็ยังโมโห อาจจะบ่ฮู้เรื่องภายหลังที่ว่ามันเคยเป็นมา เคยไปกิน เคยไปตี เคยไปฆ่าเขา คิดถึงชีวิตของเขาอยู่บ่ แค่เขามาแสดงท่าที่บ่ดี บ่สวย บ่งามสิ บ่กล้าอภัยให้เขา แต่ในเมื่อบ่กล้าอภัยให้เขา ก็คือบ่อภัยให้เจ้าของนั่นแหละ การเก็บความโกรธก็เป็นโทษลงไปสู่มหาเวจีละนา นี่ไปไสวะ ฉะนั้นหลายๆ คนยังเข้าใจว่า เจ้ากรรมนายเวรของเจ้าของเอง ถ้ามาดีๆ มาขอกู กูจั่งสิให้ กูจั่งสิละตน บ่แม่นเด้ เขาต้องทำทุกอย่าง คนที่หันหน้าเข้ามาสู่ธรรมะนี่จะต้องเจอ เขาพากันเว้าเรื่องว่ามารแม่นบ่ มารเป็นเครื่องทดสอบ มารบ่มีบารมีบ่เกิด หรือเจ้ากรรมนายเวรสิขัดขวางเต็มที่ หยังก็แล้วแต่ มันก็เป็นจริงดังนั้นนั่นแหละ เขาย้านหนีออกจากอำนาจของเขา ในการกูสิเล่นงานมึง กูสิฆ่ามึง กูสิฆ่ามึงให้ได้ ก็เพราะว่ามึงฆ่ากูก่อนเว้ย นั่นเขาสิมาในรูปร่างลักษณะใดก็ซ่าง จำไว้โลด แต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะ มาร้ายก็เอาบุญให้ มาดีก็เอาบุญให้ บุญคือความสงบเย็นใจที่เจ้าของมีอยู่ในใจนั่นแหละ บ่แม่นว่าบ่ให้ มึงมาแนวนี้ กูบ่ให้มึง <coughs> มันสิคือพวกอันทวงหนี้เด้เนาะ ตบตีเอาเลยเด้ <laughs> หรือสิให้เขาตบตีฆ่าเอาบ่ พวกหนี้รายวันเนาะ เป็นจั่งซั้นเด้ ฉะนั้นเรื่องบุญนี่เป็นเรื่องที่จะต้องอภัย อภัยให้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้เด้ การอภัยให้ผู้อื่นได้คือการอภัยให้เจ้าของเด้ บ่แม่นอภัยให้เขาเด้ อภัยให้เจ้าของนั่นแหละ สิมีหยัง ล้วนแล้วคำเว้าต่างๆ ว่าอภัยเขาเราสุขนั่น ที่จริงก็คืออภัยเราเองเด้นั่น เป็นคำเว้า เป็นวาทกรรมในการแสดงธรรมซื่อ ถ้าบ่อาศัยสิ่งเหล่านั้นออกมาเว้า มันก็เว้าบ่ได้ ก็เลยต้องว่าจั่งซั้นนะ ก็แล้วแต่ นี่แหละ อภัยเขาคืออภัยเฮา เวลาเฮาสูนให้ผู้นั้นผู้นี้ กูบ่ให้อภัยมึง กูอยากให้มึงตายจั่งซั้นจั่งซี้นะ มันเขาสิตายหรือเราสิตายกันแน่ นั่นแหละ คิดเบิ่งดีๆ ต้อง คำว่าให้อภัยนี่คือให้อภัยเจ้าของ <coughs> ต้องจำไว้โลดว่า มาร้ายก็ตาม เอาบุญให้ บุญคือความดีทั้งหลายก็คือกระทำดีแก่กันนั่นแหละ คือจั่งไผสิมาหาเฮา มาแบบใดก็ซ่าง เอิ้นกินข้าว <laughs> เว้าง่ายๆ ว่าแบบบ้านเฮา มาแบบใดก็ซ่าง กินข้าวแล้วบ่ มากินน้ำก่อน กาแฟก็มี ว่าเขาสิไปจั่งซี้ก็หาของฝากให้เขาตั๊ว บักหุ่งเฮาก็มีอยู่แม่เนาะ บ่อึดบ่อยาก เป็นพันๆ พู้นนะ เอานั่นเอานี่เมือกินนำเด้อซั่น มันสูนมา มันสิฆ่าเฮาจั่งซี้ มันเลยใจอ่อนก็มีเด้ เนาะ <laughs> ก็เป็นจั่งซั้นแหละ นั่นแหละ คิดเบิ่งดีๆ อิหยังก็ดี ฉะนั้นการปฏิบัติธรรม หรือว่าการสร้างคุณงามความดีทั้งหมด มันก็ต้องพึ่งพาอาศัยเวลา บ่แม่นไปเร่งเอาให้มันได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เด้ บ่ว่าการสิบรรลุธรรมหรือฌาน ฌานขั้นใดก็ตาม หรือความสงบแบบใดก็ตาม บ่แม่นของสิไปเร่งได้เด้ มีแต่ของทำไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ มันก็สมควรแก่เหตุที่เจ้าของจะต้องสั่งสมเด้ บ่แม่นว่าเร่งเอาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาต้องสงบแบบนั้น ต้องสงบแบบนี้ สูนผิดกันกับผัวมา กับเมียมา ผมสิไปนิพพาน นิพพานจั่งใด มึงผิดกับผัวบ่ทันเซาอยู่ ก็อภัยผัวมึงให้มันได้ซะก่อน ถ้าอภัยผัวได้ก็อภัยเจ้าของนั่นแหละ พวกผู้หญิงก็คือกัน พวกผู้ชายก็คือกัน บ่ว่าหญิงบ่ว่าชาย ถ้าอภัยซึ่งกันและกันได้ก็คืออภัยเจ้าของ ต้องปลดปล่อยเจ้าของก่อนเด้นั่นน่ะ บ่แม่นเด้ว่าเขาสิลงนรก บ่อภัยให้เขานั่น บ่แม่นเด้ว่าเขาสิตกนรก สาปแช่งไว้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ สาปแช่งเขาให้มึงฉิบหายแบบนั้นแบบนี้ บ่รู้จักติว่าเจ้าของกำลังกลืนกินยาพิษเองอยู่เนาะ มันบ่ได้ไปทำลายเขาเด้ อัน รู้จักบ่คำว่ายิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอนั่นน่ะ เกลียดแบบใด นึกภาพจินตนาการเห็นรูปภาพหน้าตาเขาแล้วสูน อยากตบปากเขานั่นนั่นนั่นนี่ ปาดคอมึง สับหัวมึงมุนๆ ฟันออกมึงทีละขา เอาคีมมาดึงแข้วมึงออกทีละเล่มละเล่ม กูสูนคักเนาะ ว่าเขาสิเก็บติตอนนั้น เจ้าของได้สิตายตอนนั้นน่ะ อันว่ายายศิลป์ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น มันต้องอภัยเขาน่ะ คืออภัยเราเองเด้นี่ บ่แม่นเป็นคำเว้าสิเลิศหรูซื่อๆ แต่กูให้อภัย ว่ามันต้อง จริงๆ ให้อภัยเจ้าของ มันต้องออกจากความรู้สึกจริงๆ ของตัวเองพี้ มันบ่แม่นคำเว้า <coughs> มันบ่แม่นเฉพาะคำเว้าอันนั้นอันนี้เด้ ว่าให้อภัยจั่งซั้น อโหสิกรรมจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าความรู้สึกเจ้าของคลายออกจริงบ่นี่ ตัวนี้ต่างหาก ตัวอโหสิกรรมแท้ คลายออกจากความรู้สึก ตราบใดที่เฮายังมีความโกรธเกลียดเคียดแค้นกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งอยู่ บ่มีทางมันสิไปไสได้ นึกไปยามใดก็แค้นจุกขึ้นมาทันที มันต้องวางทั้งเบิด คำว่าวางทั้งเบิด คือวางเจ้าของเองนี่แหละ <coughs> วางความเห็นแก่ตัวในเจ้าของเอง คำว่าเจ้ากรรมนายเวรมันเกิดจากไส ถ้าว่าเกิดจากเจ้าของเอง เจ้าของเองได้ไปเฮ็ดเอง ตัวอย่างอย่างเช่นว่า คือเฮาฆ่าปลาเนาะ สมมุติว่าเป็นปลาเข็งเนาะ ตีหัวมัน มันหลุย แต่ว่ามันดิ้นพรวด ก้างแผงหลังมันมาปักใส่นิ้วมือ สูนขึ้นบักแฮงเนาะ บ่ได้คิดเด้ว่าเจ้าของกำลังสิฆ่าเขานะ แม่นบ่ล่ะ เนี่ยล่ะความเห็นแก่ตัวของคนมันขนาดนั้นแหละ แม่นบ่ จะต้องหวด สูนขึ้นบักแฮง บัดนี้มันดิ้นตกล่าง หังสูนกว่าเก่าอีก เพิ่มทวีคูณอีก ทั้งๆ สิไปฆ่าเอาชีวิตเขาได้น่ะเนาะ ลงไปมึงเก่งทางใดแท้ เบิ่งดูหั่น กัดแข้วกัดคางลงไป มีดตีปัวปัว แล้วก็มาล้างมันบัดนี้ <laughs> ทั้งสูนทั้งล้าง แม่นบ่ล่ะ เป็นจั่งซั้นอีหลี คิดเบิ่งเด้อ ว่าจะระหว่างตัวเองตอนนี้มีโอกาสในการสิให้อภัยตัวเอง บ่แม่นให้อภัยเขาดอก ให้อภัยเจ้าของเด้อ การให้อภัยทั้งเบิดนั่นน่ะ การสิปลดปล่อยตัวเองได้น่ะ คือเฮาต้องให้อภัยเจ้าของเอง เมตตาเจ้าของเองเด้ บ่แม่นไปเมตตาเขาเด้ เมตตาเจ้าของ บ่แม่นหยัง นั่นแหละ จั่งว่าแต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะ คิดให้ลึก ให้อภัยเขา คำว่าให้อภัยเขานั่นน่ะ เอาให้มันถึงจิตถึงใจจริงๆ เด้ คือการให้อภัยตัวเองนั่นต่างหากเด้ ได้ปลดปล่อยตัวเองออกแล้วจากความยึดมั่นถือมั่น ในอัตตา ในตัวตน ในทิฏฐิต่างๆ ในมานะต่างๆ อยู่ในหั้นแหละ ความรู้สึกมันตั๋วไผบ่ได้เนาะ มันตั๋วเจ้าของบ่ได้ดอก ไอ้ปากมันตั๋วได้ แต่ว่าความรู้สึกมันตั๋วบ่ได้ดอก <laughs> แต่ละคนแต่ละอันแต่ละอย่าง <coughs> พยายาม เมื่อมันถึงเวลาในการสั่งสมธรรมะอิหยังก็แล้วแต่ มันถึงขีดของมันเอง มันก็เป็นของมันเอง บังคับเอาบ่ได้ ยิ่งบังคับก็ยิ่งเครียด ยิ่งเครียดก็ยิ่งโมโห ยิ่งโกรธ ยิ่งเป็นเกิดกายอาวะ ความยึดมั่นถือมั่นหนักกว่าเก่าอีก เพราะมันเร่ง มันเร่งบ่ได้ของสิ่งเหล่านี้ ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ หลายๆ คนก็ยังมีความหนักอกหนักใจในการอยากปฏิบัติอยู่ แต่ว่าด้วยความทุกข์ยาก ด้วยความจำเป็น ด้วยความมีภาระบางอย่างกับคนผู้มีพระคุณจั่งซี้ ยังมีการอาศัยฆ่าสัตว์ ปูปลามาอยู่มากินอยู่ ก็พยายามที่สิคิดถึงแนวใหม่มากลบไว้ เพื่อความสบายใจของเจ้าของเอง อันหนึ่ง สวดมนต์ไปนำ เฮ็ดไปนำ พุทโธไปพร้อม จักก็ล่ะ บ่ต้องไปเครียดมันดอก แต่ว่าถึงเวลานอนยามใดก็ซ่าง บัดนี้ ขอให้ทุกคนน่ะตั้งใจเอาไว้ ตั้งใจในการที่สิสมาทานศีล ตั้งใจในการจิตเจตนาของเจ้าของเองนี่ ข้าพเจ้าจะขอตั้งจิตเจตนาในการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์นี่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนี่ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม โกหก ดื่มสุรา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอน หรือกำหนดเวลาไว้ ตี 5 6 โมงเช้าก็แล้วแต่ เมื่อถึงเวลานั้นข้าพเจ้าจะขอเลิก ในระหว่างเฮานอนอยู่นี่ ถ้าเกิดว่ามันบ่ทันได้ถึงเวลาที่กำหนด ก็ต้องได้อดเด้ ต้องจื่อเด้ จิตเจตนา ต้องจื่อเอาไว้ มันยุงมากัด มันมด มันแมง มันแมงมุม อิหยังก็แล้วแต่มาใกล้ ต้องพยายามแค่รักษาเอาแค่นั้นก็ต้องมีจิตเจตนานั่นแหละ เป็นผู้มีสติอยู่แล้วในศีลแล้ว กลับมานอน ถ้าถึงเวลานั้นจั่งว่ากันอีกต่างหากหนึ่ง นี่พยายามฝึกหัดตั้งสัจจะของตัวเอง ให้ความจริงใจกับตัวเอง ซื่อสัตย์กับตัวเองเด้ เอาแค่เวลาสั้นๆ 4-5 ชั่วโมง มันเป็นหยังสิเฮ็ดบ่ได้บ่ จั่งว่าตั้งใจ เดี๋ยวมันสิค่อยดีขึ้นเอง <coughs> ในการสมาทานศีลเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกคนระลึกนึกถึงประสบการณ์จริงจากชีวิตจริงของเจ้าของเอง ในความทุกข์ยากลำบาก ลำบากในการหาเลี้ยงเจ้าของ ลำบากในการคบค้าสมาคมกับคนผู้อื่น ลำบากหลายๆ อย่างนั่นแหละ นั่นแหละคือทุกข์ อันใดนอนี่ พาให้ทุกข์นอ ความเห็นแก่ตัว ความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นแบบนั้น ไล่ไปเบิ่งที่ ก็ไปเห็นสาเหตุของมันแล้ว ก็ไปเห็นโทษของการที่จะเกิดในวัฏสงสารต่อไป เห็นโทษหลายอันหลายอย่างแล้วครับ เห็นโทษแล้วมันก็ละของมันในเห็นโทษนั่นแหละ แล้วมันก็เกิดความหน่ายคลายในขณะนั้น แม้จะเป็นชั่วขณะหนึ่งก็ตาม เป็นนิพพิทาญาณในขณะหนึ่งก็ตาม มันคลายออกปึ๊บนะครับ ทีนี้ถ้ามันคลายเบาใจดีแล้ว ภาวนาไปจนหลับบัดนี้ หรือสิสวดมนต์ไปจนหลับก็ได้ หรือสิเอาธรรมะมาเปิดฟังอ้อมๆ ไปเรื่อยๆ คนที่ฟังธรรมะสิหลับนั่นน่ะ เมื่อเฮานึกคล้อยตามไปแล้ว อย่าลืมว่าถ้าจิตมันรวมยามใด ก็อยู่ในฌานสองล่ะ มันสิหลับเอง บ่คือคนหลับทั่วไปเด้ คนหลับทั่วไปที่บ่มีธรรม ที่บ่มีจิตเจตนาในการลักษณะนี้ คือมันเมื่อยล้า มันก็หลับเอาของมันเองแหละ แต่ว่าอันนี้จิตมันรวม มันเกิดความปลื้ม เวอร์เข้า หรือมีคนถามว่า การสวดมนต์บางทีมีอาการขนลุกขนพอง แล้วก็ร่างกายโยก เป็นแบบใด ถ้าอยากได้ชื่อมันก็มันฌานสองนั่นแหละ หูก็ได้ยินเสียงนั่นเสียงนี้ เสียงอื่นๆ เสียงหมาเห่าหมาฮ้อง ก็แล้วแต่ จมูกก็ได้ยิน ได้กลิ่นเหม็นนั่น ขิวอันนั้น ขิวอันนี้ หอมอันนั้น หอมอันนี้ก็ซ่าง หอมหยังก็ตาม แต่ว่ามันบ่ได้กังวล มันบ่รำคาญ มันบ่หงุดหงิด นั่นแหละเอิ้นว่าอาการของเป็นผู้อยู่ในฌานสองนั่นแหละ ถ้าอยากรู้จักชื่อมันก็บอกชื่อมัน มันชื่อว่าฌานสอง แต่อาการนั่นน่ะ โยกพร้อม ขนลุกพร้อม หรือสิมีจุดอุณาโลมขึ้นมึบมึบ ให้สังเกตความรู้สึกกับของเอาเอง ว่าเฮารำคาญในเสียงบ่ ในกลิ่นบ่ ในลมร้อนลมหนาวบ่ เนี่ย สังเกต ถ้ามันบ่ได้สนใจตัวนั้นแล้วนี่ อาการนี่ยังสบาย ผู้สิโยกก็โยกไป สวดไป สวดไปเรื่อยๆ นั่นแหละ สวดมนต์ก็เป็นสมถะ ก็เป็นกรรมฐานแล้ว เป็นการทำสมาธิแล้ว จิตมันตั้งมั่น ความคิดตั้งมั่นอยู่ในตัวหนังสือนั่นแหละ สวดไป อันกรณียมัตตกุสเลนะยันตัง สมมุติว่าสวดบทนี้ มันนิ่งอยู่หั่น เสียงหมาเห่างงๆ งิงๆ ก็ยินอยู่ดอกว่าเสียงหมา แต่ว่ามันบ่ได้ไปดึงว่ามันเห่าแม่มึงหยังว่า บ่ได้แม่นอย่างนั้น แต่ว่ามันเห่าแม่มึงหยังบ่ทันได้แม่นอันนั้น เข้าใจว่าล่ะ มันก็เห่าแม่เจ้าของนั่นแหละ เข้าใจบ่ล่ะ มันสิเห่าหยัง เจ้าของไปนำมันเข้ามาเอง เสียงมันอยู่แต่มัน ปูน มันบ่ได้แล่นมากัดเฮาคอขาดตั๊วเนาะ เจ้าของไปดึงมันเอามาเอง นั่น ความคิดเจ้าของไปดึงมันมาเอาเองว่ารำคาญ มันยึดมั่นถือมั่นล่ะ ถ้าว่ารำคาญล่ะเนาะ มันยึดมั่นถือมั่นเด้ <laughs> ต้องแบบนั้น ต้องแบบนี้ ต้องเป็นไปตามสเต็ปที่เจ้าของวางไว้ นั่นแหละ สำหรับผู้ถามว่าสวดมนต์แล้วเป็นอาการนี้คือหยัง ฌานสอง แต่จักรู้จักชื่อมัน แต่ว่าสังเกตเจ้าของเอาเองเด้ ว่าเจ้าของมีความรำคาญหรือบ่รำคาญ เสียง กลิ่น เห็นคนก็ตาม แต่ว่ามันบ่นำเข้ามาคิดนั่นเอง คือมันนิ่งแน่วแน่อยู่กับแต่ชอบบทสวดนี่ เลยเอิ้น นั่นแหละเอิ้นว่าฌานสอง <coughs> ฉะนั้น ปฏิบัติธรรมบ่เป็นของสิเร่งเอาแบบนั้น เร่งเอาแบบโลกๆ เร่งเอาโดยความคิด ประสาท ถ้าเร่งเอาโดยความคิด ฉะนั้นขอให้เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็แล้วกัน สำหรับที่ว่าให้ทุกคนสมาทานศีลโดยจิตเจตนาของเจ้าของเอง เอิ้นว่าสำคัญก็ตรงที่ว่าอารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่จะหลับเด้อ ถ้าเฮาหนึ่ง เฮาตั้งใจในการสมาทาน ผู้ใดเอาห้าก็เอาห้า ผู้ใดเอาแปดก็เอาแปด ห้าหรือแปด แล้วก็คิดถึงทุกข์สมุทัยนิโรธของเจ้าของซะ ว่ากูบ่อยากเกิดอีกแล้วนิโรธ คิดไปถึงตรงนี้แล้วปึ๊บ ตั้งใจอย่างแน่วแน่และมั่นคงว่า ตายยามใดนี่บ่ขอเกิดอีก เกิดเป็นหยังก็ซ่าง กูบ่เอากับมึง นิพพานอย่างเดียว บ่กลับมาเกิดอีกนั่น นอนแล้วก็ตั้งไว้ในว่า แล้วก็อารมณ์หรือความคิดแรกในขณะที่ตื่นพึบขึ้นมานี่ ไผสิใช้คำว่านิพพานังปรมังสุขังก็ได้ แล้วแต่ หรือไผสิพุทโธ พุทโธ พุทโธ หรือพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิก็ อันใดก็ได้ที่นึกถึงพระพุทธเจ้านั่นล่ะ ได้เบิดนั่นแหละ แต่เนี่ยบอกถึงว่า อย่าลืมว่า คำว่าตกกระไดพลอยโจร คำเว้าหลวงปู่ดูลย์ คำเว้าหลวงปู่ดูลย์อันนี้ ยืม บ่ยืมดอก มันสิได้ไปใช้ <laughs> ก็คือยกตัวอย่าง ในครั้งพุทธกาลก็มีเด้ ประเภทนี้ ฟังธรรมปึ๊บ บัดเดียวไปถืกงัวชนตายซ้ำ เป็นอรหันต์ก็มีเด้ ถ้าในขณะนั้นมันวางความรู้สึกในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเบิดทุกอย่างแล้ว มันโล่งแล้ว ไปถืกงัวชนตายก็ไปนิพพานได้คือกันเด้ อันนี้ก็คือการพยายามทำให้มากทำให้บ่อยก็แล้วกัน เฮ็ดให้ซุมื้อซุมื้อ ตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีล แล้วก็พิจารณาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคของเจ้าของเอง เกิดเป็นหยังก็ซ่าง กูบ่เอากับมึง อย่าลืมเด้อว่ามันไปอีหลีเด้ ถ้ามันตายตอนนั้นมันก็ไปล่ะ มันบ่ได้ไปตั้งหวังไว้กับไผ ความคิดมันบ่ไปถึงไผ เข้าใจว่าล่ะ คือเฮาบ่ไปคิดถึงผู้ใดเลย บ่คิดถึง ถ้าบ่คิดถึงสัตว์ก็บ่มีอารมณ์ในสัตว์นั่นแหละ คิดถึงคนก็บ่มีอารมณ์ในคน คิดถึงไฮ่ถึงนาถึงเลือกงัวหยังก็แล้วแต่ มันก็บ่เกิดอารมณ์ในหั่น มันตั้งมั่นอยู่ในคำบริกรรมภาวนาไปเพื่อหลับ หรือบางคนก็เปิดเทศน์ที่เป็นภาษาบาลีนั่นก็ได้ หรือเปิดเทศน์แบบนี้ก็ได้นี่ กำลังวาบๆ อยู่นี่ก็ได้ คือว่าหลับไป เข้าใจว่าล่ะ <laughs> แล้วมันก็หลับไป หามันตายมันไปอีหลีเด้อ บ่แม่นของน้อยเด้อันนี้ บ่แม่นของน้อย ทุกคนตั้งใจมุ่งมั่นเฮ็ดเอาเองเด้ สังเกตความรู้สึกของเจ้าของ มันนิ่งแน่วแน่ไปกับฟังเสียงสวดมนต์จั่งซี้ก็ เดี๋ยวๆ เฮาก็หึมๆ ไปนำมันแหละ คลอไปในใจของเจ้าของเอง ตั้งแต่ร้องเพลงคลอไปนำก็ยังร้องได้เว้ยเนาะ เพิ่นสวดบทนี้ โอ้ย ธรรมจักรจั่งซี้ก็หึมๆ ไปนำก็ได้ หลับคราวเดียวบ่ได้โดนดอก แต่มันรวมแล้วมันสิหลับคราวเดียวอันนั้นแหละ แนวมื้อนี้ <coughs> มันสิไปของมันเอง โดยบ่ต้องไปกำหนดว่ามันต้องไปนั่น มันสิเป็นของมันดอกนะ ในความรู้สึกที่มันคลายออกเบิดแล้ว ในความห่วงผู้นั้นเกลียดผู้นี้ มันคลายออก มันนิ่ง สมาธิมันตั้งมั่นอยู่ในการฟังเสียงสวดมนต์ ในการที่ตัวเองภาวนาเอง สวดเอง คลอเคลียไปนำในหั่นล่ะ นอน นอนเฮ็ด ง่ายๆ อันนี้เนาะ ภาวนอนนี่ดีมาก อยากว่า <laughs> ภาวนอนภาวนานำกันดีมาก และบัดนี้อารมณ์จิต อารมณ์ความคิด ความคิดแรกในขณะที่ตื่นขึ้น พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ก็แล้วแต่ อันใดอันหนึ่งเลือกเอาที่เจ้าของมัก เฮ็ดให้มันชินไว้ หรือสินะมัตถุพุทธานังไปจนหลับก็แล้วแต่ ได้ทั้งนั้นแหละ ถึงหมายถึงพระพุทธเจ้าเบิดนั่นแหละ ตายยามใดมันก็ไปของมันเองนั่นแหละ แล้วก็เป็นการป้องกันอิหยังหลายๆ อย่างในหั้นแหละ เรียกว่าทรงอารมณ์เป็นกุศลก็แม่น เป็นการป้องกันบ่ให้อกุศลเข้ามาแทรกแซงก่อน เอากุศลเข้ามาลัดไว้ซะก่อน เป็นวิธีที่ง่ายๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ อย่าไปเร่ง อย่าไปเคร่งกับมัน หลายๆ คนทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละ ผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละ มามีแต่อยากไปนิพพาน มันเป็นจั่งใด มึงเซาสูนให้ผัวให้เมียซะก่อน ถ้ามึงอยากไป มันสำบายเด้ ผู้บ่มีเนาะ ถ้าผัวบ่ตายบ่ได้เข้าวัดเด้ มันก็เลย พู้นแล้วหาขุดจีโปมทางใดบุ <laughs> เป็นจั่งซั้นแล้ว ถือว่าโชคดีแบบเนาะ ตั้งแต่กี้โชคร้ายไห้นำย้อยๆ เขาเปิดหมอลำยายข้าวสากก็ไห้ แล้วก็ไปหายายข้าวสาก คืออยู่ดอก คืออยู่ <laughs> เป็นคือเขาว่าอยู่ ยายข้าวสากให้เปรตญาติเพิ่นว่า ก็สิถ้าเขาเป็นเปรตเป็นผีบ่เนาะ ก็สิบ่เขาเป็นเทวดา เป็นพระอินทร์พระพรหมเนี่ยบ่ ผู้ใดก็ว่าย้านพ่อย้านแม่บ่ได้กินเนาะ เห็นว่าพวกเจ้าว่า คิดเอา บ่เคยเห็นมันก็ดี แน่จั่งซี้ ก็สิให้แต่อันปู่ย่าตายายเป็นเปรตบ่ ลุงป้าอาเอาเป็นเปรตบ่ เจ้าของกำลังเป็นบ่ ยังบ่รู้อีก <laughs> ไป พอ เมือนอน